กูนอนโซฟาได้นะ
ไม่เป็นไรมึง
มึงไม่ดัดจริงๆใช่ไหม
อืม
เออถ้ากูเผลอทำอะไรให้มึงรำคาญก็บอกได้นะ
นอนเถอะ
อืม
นี่มึงโอเคยังวะ
โอเคโอเคแล้วแหละ
เรื่องที่บ้านมึงอะถ้ามึงยังกลับไม่ไหวอะนอนนี่ก่อนก็ได้นะ กูโอเคแล้ว
สุดท้ายก็ยังเป็นมึงนะที่ห่วงความรู้สึกของกูที่สุดห่วงมากกว่าตัวกูเองด้วยซ้ำ
กูเป็นห่วงเพื่อนกูทุกคน
กูดีใจนะที่มึงยังมองกูด้วยสายตาแบบนั้นอยู่
กูมองแบบนี้ทุกคนอะมึงไม่ต้องคิดไปเอง
คนดีๆอย่างมึงอะสมควรได้เจอคนที่ดีนะแต่กูไม่ได้หมายถึงว่ากูจะไม่พยายามนะ
นะ
กูจะรีบปรับปรุงตัวให้เป็นคนที่คู่ควรกับมึงให้ได้เลย
งั้นก็สู้ๆแล้วกัน รูมเมท